ครับยินดีต้อนรับสู่ช่องกาแฟกกอกนะครับ วันนี้ก็มอบของขวัญรางวัลให้กับคนเก่งนะครับสวัสดีครับ
ครับ
มาซื้ออะไรครับ
จักรยานครับ
เอาไปปั่นที่ไหนครับผม
อยู่บ้านกกตูมอยู่โฮมสเตย์กาแฟกกอกครับ
ปั่นที่กกอกเหรอครับ
ครับ
ปั่นขาถึงหรือเปล่าเนี่ย
ถึงครับถึง
ฮะ โอ
ทำไมยังไม่ถึง
้ ครับ ดีใจไหมครับวันนี้
ดีใจสุดๆเลยครับ
ขอบคุณใครอะขอบคุณใครก่อน
ขอบคุณพ่อครั
ขอบคุณพ่อกับใครอีก
บ คุณแม่ด้วยที่ให้เงินมาให้
หืม
ที่อุตส่าห์เอาเงินมาให้ซื้อของแบบนี้
ต้องทำยังไงต้องขยันใช่ไหม
ใช่
อ่าสตังจะต้องสัญญาว่ามีจักรยานแล้วจะต้องทำอะไรให้พ่อแม่
ต้องขยันหมั่นเรียน
ครับ
แล้วก็ต้องช่วยฟังไม่เถียงไม่ต่อล้อต่อเถียง
อืมทำอะไรอีกครับตั้งใจอะไร
ตั้งใจเรียน
ครับผมทำได้หรือเปล่าครับ
ได้ครับ
อ๋อนะครับป่ะไปดูจักรยานก่อน อืมนะครับสตังก็ได้จักรยานคันใหม่แล้วนะครับวันนี้ นะครับมาซื้อที่โฮมโปรนะครับ นะครับมีโปรโมชั่นดีๆด้วยนะครับตัวนี้นะครับ จากราคาเท่าไหร่นะครับ พี่ครับ
ราคาเจ็ดพันห้า
เจ็ดพันห้าเหลือเท่าไหร่ครับ
สี่พันสี่แปด
สี่พันสี่นะครับผม นี่นะครับถ้าไม่ได้ถ้าไม่มีโปรโมชั่นนี้ก็คงไม่ได้นะครับคันนี้นะครับเพราะว่าราคาสูงมากเลยนะครับผมราคาสูงมากจริงๆ นะครับ ก็พนักงานโฮมโปรก็นะครับ บริการดีมากเลยครับให้คำแนะนำนะครับให้คำแนะนำต่างๆนะครับผม ให้คำแนะนำต่างๆกับสตังค์นะครับว่า อายุเท่านี้ควรปั่นเท่านี้นะครับผม แล้วก็ไม่ให้ บอกว่าซื้อไม่ให้ซื้อแพงเกินไปนะครับอันนี้ก็อยู่ในราคากลางๆใช่ไหมครับพี่
ครับราคากลาง
นะครับนี่นะครับมีดิสเบรกนะครับผม เกียร์นี่เท่าไหร่นะครับเกียร์ยี่สิบเอ็ดใช่ไหมครับ
ครับยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดเกียร์นะครับผม เดี๋ยวก็ ทยอยนะครับให้เก็บตังค์ช่วยพ่อแม่ หาเงินแล้วค่อย แต่งจักรยานเนาะเอาไปปั่นขาจะได้ยาวขึ้นใช่ไหมลูก
ครับ ครับ
ไปปั่นที่ไหนนะ
โฮมสเตย์กาแฟกกอกครับ
โอ้จะปั่นไปโฮมสเตย์กาแฟกกอกเลยใช่ไหมครับ
ครับ
ปั่นไปวันนี้เลยเหรอครับ
ครับ
โอ้ไหนไหนดูเสื้อสวยจัง นี่นะครับผมก็ อันนี้ก็สนใจนะครับกาแฟหมูยอน้องนิวนะครับหรือโฮมสเตย์ก็เบอร์โทรนี้ได้เลยนะครับผมจาก นะครับสตังค์นะครับวันนี้ก็ได้ จักรยานสมใจแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเป็นคนปั่นขึ้นไปกกอกก่อนมั้งนะครับ ปั่นไปก่อนสตังค์มั้งนี่ พ่อขี่ได้ไหมนี่
ได้
ฮะ
ได้ครับได้ได้ได้
ได้เหรอโอ้นะครับ
ได้
จักรยานคันใหม่นะครับที่จริงแม่นิวบอกว่างบแค่สองพันห้านะครับ เกินไปตั้งสองพัน เกินไปสองพันบาทนะครับผม ก็เดี๋ยวพ่อก็ช่วยออกให้นะครับ อ่า
อืม
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องกาแฟกกอกด้วยนะครับสวัสดีครับสตางค์
สวัสดีครับ
อืมครับผม ไปแล้วสวัสดีครับ